ก็สวัสดีกันก่อน
ดีดี
ก็สวัสดีนะครับเดี๋ยววันนี้เฉลยข้อ สิบเอ็ดถึงยี่สิบบอกเลยว่าวันนี้อาจจะมีปวดหัวหน่อย มาสอนเลยนะ
เขาเล่น
อันนี้กำหนดให้อันเนี้ยคือมังคุดแต่ว่ายังกับมะเขือเทศ มังคุดหรือว่ามะเขือเทศ
มังคุดสี ม่วงเหรอ
ใช่ มังคุดสีม่วง
มะเขือเทศ
<laughs> มันคือมังคุดนะ
มันคือมันคือมังคุดนะคะ
มะเขือเทศ
อย่าเข้าใจผิดนะ
มัน เขามันเรียกว่ามังคุดเทศ กล้วยสี่มังคุดหนึ่งบวกกันเป็นห้าใช่ไหม คือมังคุดอ่ะคือมันน้อยสุดใช่ไหมเราก็เปรียบมังคุดว่ามันเป็นเศษ
ได้กันเป็น
ส่วนกล้วยก็คือจำนวนเต็มอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
ให้เราหารนะ ยี่สิบแปดหารห้า เพราะว่ามันมีห้าอัน แต่ว่าเราจะคิดเกินนะ กลายเป็นแบบห้าอะไรได้สามสิบ หก ใช่ไหม อันนี้ยี่สิบแปดหารห้า แต่ว่าเราจะคิดเกิน เพราะว่ามันเป็น คล้ายๆสูตรแหละ แต่ว่าเราจะคิดเกิน ให้แบบปกติถ้าหารปกติคือมันจะต้องหาอันที่ไม่เกินอันนี้ใช่ไหม แต่อันนี้มันเป็นอีกวิธีหนึ่งนะ คือเราจะหาเกิน ก็ห้าอะไรเอ่ยได้สามสิบ ห้าหกสามสิบ คราวนี้มันเกินมาใช่ไหม แล้วก็เอาสามสิบไปตั้งแทน เพราะมันจะเกิน เพราะจะคิดแบบเกิน สามสิบลบยี่สิบแปดเป็นเท่าไหร่ พอลบกันปุ๊บมันก็จะเหลือสอง อันเนี้ย คือค่าของกล้วย ส่วนถ้าเราจะหามังคุด อย่างที่บอกคือมันเหมือนเป็นเศษที่เหลือ เศษที่เหลือก็คือ เหมือนการที่เอาผลลัพธ์เนี่ยไปลบเศษ ไปลบเศษที่เหลือ หกลบสอง อันนี้คือมันเป็นสูตรนะ มันเป็นหกลบสองเป็น สี่นะ เพราะฉะนั้นหกลบสองก็เหลือสี่ มังคุดก็จะเท่ากับสี่ไป เช็ค หกบวกกันสี่ตัวก็คือหกคูณสี่ หกคูณสี่เป็นยี่สิบสี่ บวกอีกสี่ก็เป็นยี่สิบแปด โอเค เท่ากันนะ แล้วอันนี้
เท่ากัน
มังคุดอันละสี่ กล้วยอันละหก หกบวกหกเป็นสิบสอง เท่ากับมังคุด สี่บวกสี่บวกสี่ก็เป็นสิบสอง เพราะฉะนั้นมันเท่ากันก็ถูกแล้ว อันนี้ขอแก้นะ อันนี้เป็นเท่ากันนะ อันนี้คือมันเหมือนลบไง เพราะมันติดกัน เพราะฉะนั้นแล้วเขาถามว่ากล้วยมีค่าเท่าใดก็อย่างที่บอกไปก็คือหกนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ หกนั่นเอง ปิง
มีลูกอมหกสิบ
เออเห็นไหม
ปันไม่มีลูกอม
ฟังดี
ปันไม่มีลูกอม ก็เลยจึงขอแบ่งจากปูนยี่สิบเม็ด ปูนไม่มีจึงไปขอปิงสามสิบเม็ดเพื่อจะให้ปันด้วย สุดท้ายแต่ละคนมีลูกอมคนละกี่เม็ด
ปิงมีลูกอมหกสิบเม็ด ปันไม่มีลูกอมจึงขอแบ่งจากปูนยี่สิบเม็ด แล้วคนนี้ปูนก็ไม่มีอีกจึงไปขอปิงสามสิบเม็ด แล้วปิงก็ให้มา ปิงก็จะเหลือ สามสิบเม็ด ส่วนปูน ปูนก็จะได้ยี่สิบเม็ด เพราะว่าปูนอ่ะก็จะได้มาสามสิบเม็ดใช่ไหม แล้วก็เอาไปให้ปันอีกยี่สิบเม็ด ปูนก็จะเหลือสิบเม็ด ปันก็จะได้ไปยี่สิบ เพื่อจะให้ปันด้วยอ่ะและสุดท้ายแต่ละคนมีลูกอมคนละกี่เม็ดอันนี้มันให้ตอบสามคนนะใช่ไหมตามที่ดูไปเลยก็คือปิงสามสิบเม็ดปูนสิบเม็ดแล้วก็ปันยี่สิบเม็ดนะก็ตามนี้เลย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ต่อไป ตามนี้ ต่อไปข้อที่สิบสามพรให้เด็กสามคน
ยืนหันหน้ามาหาพรตามที่พรบอกดังนี้ โอ ยืนอยู่ทางขวาของอาร์มเป็นระยะเจ็ดเมตร อูม ยืนอยู่ทางซ้ายของโอเป็นระยะสิบสามเมตร อยากทราบว่าอูมยืนห่างจากอาร์มกี่เมตร
เอาอาร์มก่อนดีกว่าโอยืนอยู่ทางขวาของอาร์มเป็นแล้วเจ็ดเมตรนะอันนี้เป็นโอนะอันนี้คืออาร์มและโอยืนอยู่ทางขวาใช่ไหมของอาร์มเป็นแล้วเจ็ดเมตรอันนี้คือเจ็ดเมตรแล้วก็อูมยืนอยู่ทางซ้ายของโอเป็นระยะสิบสามเมตรก็คือตรงนี้นะเจ็ดเมตรแล้วก็เป็นอาร์มเมตรก็จะเป็นสิบสามก็คือแต่อย่างนี้หก หกเมตรหกเมตรก็จะเป็นอูมก็คือเจ็ดบวกหกเนี่ยก็เป็นสิบสามเมตรนะสิบสามเมตรแล้วก็อยากทราบว่าอูมยืนห่างจากอาร์มกี่เมตรเนี่ยคืออูมกับอาร์มอูมกับอาร์มก็จะห่างกันหกเมตรนะก็จะห่างกันหกเมตรตามนี้เลยก็จะตอบหกเมตรนั่นเองนะต่อไปข้อที่ข้อสิบสี่ร้านขายลูกอมแห่งหนึ่งติดป้ายดังนี้
ซื้อลูกอมสองเม็ดวันนี้จ่ายเงินสามบาท แต่ถ้าซื้อครบสามเม็ดจะแถมให้อีกสองเม็ด ถ้าคุณหนุ่ยต้องการลูกอมสิบเม็ดคุณหนุ่ยต้องจ่ายเงินน้อยที่สุดกี่บาท
ถ้าเราสังเกตนะสองเม็ดเท่ากับสามบาทคือแถมให้อีกสองเม็ดนี่คือฟรีมีอีกวิธีหนึ่งคือถ้าสี่เม็ดก็จะเท่ากับหกบาทถ้าหกเม็ดก็จะเท่ากับเก้าบาทอ่ะถ้าเราซื้อถ้าซื้อหกเม็ดก่อนมันก็จะแถมให้จากสามเม็ดแถมให้สองถ้าหกเม็ดก็จะแถมให้สี่เพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อหกเม็ดเขาก็จะแถมให้สี่เม็ดก็จะได้สิบพอดีและอีกอย่างถ้าเราซื้อหกเม็ดมันก็จะราคาเก้าบาทนะเพราะฉะนั้นก็ต้องจ่ายเก้าบาทนั่นเองนะเดี๋ยวจะเขียนให้ดูนะอันนี้ก่อนสอง สองเม็ด ก็จะเท่ากับสามบาทสามนะ ข้างล่างมันจะบวกสาม เพราะนั้นหกบวกสามอีกก็เป็นเก้านั่นเองนะ เพราะฉะนั้นหกเม็ดก็จะราคาเก้าบาท และนี่สามเม็ดแถมให้อีกสองเม็ด เพราะฉะนั้นถ้าหก ถ้าจะเป็นหกคือคูณสอง มันก็ต้องแถมให้คูณสองเหมือนกัน ก็คือมันก็จะแถมให้สี่ก็คือบวกสี่ แต่ไอ้สี่เม็ดเนี่ยมันคือฟรีใช่ไหม ก็คือศูนย์ หกบวกสี่เป็นสิบ ก็จะเท่ากับสิบเม็ดนะ ก็เท่ากับสิบเม็ด ส่วนราคาเก้าบวกศูนย์ไปก็จะเป็นเก้า เพราะฉะนั้นสิบเม็ดก็จะเท่ากับเก้าบาทนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบเก้านะ ต่อไปข้อที่สิบห้า
ไทม์ ปุณและจิน ออกเงินคนละร้อยละหกกัน เพื่อซื้อเค้กหนึ่งก้อน โดยไทม์จ่ายเงินค่าเค้กทั้งหมดให้ก่อน เมื่อกินเสร็จแล้ว ปุณและจินนำเงินมาให้ไทม์คนละสี่สิบบาท อยากทราบว่าเค้กราคาก้อนละกี่บาท
เขาต้องออกเงินคนละเท่ากันใช่ไหม
Okay.
ซื้อเค้กหนึ่งก้อนคือไทม์อ่ะอันนี้ซื้อไปก่อน มันก็เหมือนหารสามอะไรอย่างนี้นะ เมื่อกินเสร็จปุณและจินนำเงินมาให้ไทม์คนละสี่สิบ คนละสี่สิบก็คือปุณเอามาให้สี่สิบ จินก็นำมาให้สี่สิบ อันนี้คือสามคนอ่ะ มันออกเงินคนละเท่าๆกัน อันนี้คือง่ายมาก เขาบอกว่าสามคนออกเงินคนละเท่ากัน เพราะฉะนั้นไทม์ก็ต้องออกเงินสี่สิบเหมือนกัน เพราะเขาบอกว่าออกเงินคนละเท่ากัน แล้วเขาถามว่าอยากทราบว่าเค้กราคาก้อนละกี่บาท ก็คือทั้งหมดเนี่ยที่เขาแบ่งกันอ่ะ คนละเท่ากัน เขามีสามคนพอดีไง เราก็ต้องเอาสี่สิบบวกสี่สิบบวกสี่สิบบวกกัน ก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบนั่นเอง เพราะฉะนั้นเค้กก้อนนี้ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนั่นเอง อันนี้คือง่ายมากจริงๆ ง่ายมาก ข้อสิบหก เก่งอยู่ในตำแหน่งของหมายเลขหนึ่ง
เก่งกระโดดหกครั้ง ครั้งละเท่ากันแค่ถึงหมายเลขยี่สิบห้าพอดี เก่งกระโดดลงที่หมายเลขใดบ้าง
อันนี้คือมันมีหลายหมายเลขเลยนะ หกครั้ง ว้าว อันนี้คือจุดที่หนึ่ง วิธีนะ คือเขาอยู่จุดที่หนึ่งก็ถือว่าหนึ่งจุดแล้ว เราก็เอาจุดสุดท้ายก็คือยี่สิบห้ามาลบหนึ่งก็จะเป็นยี่สิบสี่ และเขาบอกว่าเก่งกระโดดหกครั้ง เราก็เอายี่สิบสี่มาหารหกก็จะได้เป็นสี่ หก สี่ ยี่สิบสี่ แสดงว่าเขาอาจจะกระโดดเพิ่มขึ้นทีละสี่ก็คือบวกสี่ไปเรื่อย แล้วก็ไล่ไปเลย หนึ่งบวกสี่ก็เป็นห้า ก็คือบวกสี่ไปเรื่อยนะ ก็คือหนึ่งบวกสี่ก็เป็นห้า ห้าบวกสี่อีกก็เป็นเก้า สี่อีกก็เป็นสิบสาม บวกสี่อีกก็เป็นสิบเจ็ด บวกสี่อีกก็ยี่สิบเอ็ด แล้วก็บวกสี่อีกก็เป็นยี่สิบห้า ก็จะเป็นหกครั้งพอดีนะ ก็จะเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือห้า เก้า สิบสาม สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ยี่สิบห้านั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่สิบเจ็ด
ครูรวบรวมเงินนักเรียนในห้องทุกคนคนละห้าบาท ตอนนี้ได้เงินรวมหนึ่งร้อยบาท แต่เหลืออีกสามคนที่ยังไม่ได้เก็บเงิน นักเรียนในห้องมีกี่คน
อย่างแรกคือ เอาหนึ่งร้อยไปหารห้าก่อนนะ หนึ่งร้อยหารห้าหารไปจะได้เท่ากับหนึ่งร้อยหารห้าก็จะได้เท่ากับยี่สิบนั่นเอง อันนี้คือมียี่สิบคน แต่เหลืออีกสามคนที่ยังไม่ได้เก็บเงิน แสดงว่าเราก็ต้องบวกอีกสามคน บวกสามไปก็จะเท่ากับยี่สิบสาม เพราะฉะนั้นนักเรียนในห้องนี้ก็จะมีทั้งหมดยี่สิบสามคนนั่นเอง แต่ว่าสามคนสุดท้ายนั่นคือคนที่ไม่ยอมจ่ายตังค์นะ แต่ก็ถือว่าเป็นสมาชิกในห้อง เพราะฉะนั้นก็ตอบไป ยี่สิบสามคน ต่อไปข้อสิบแปด ว้าว อันเนี้ยมันจะคล้ายๆข้อหนึ่งเลย แต่ว่าอันนี้มันจะง่ายกว่า อันนี้วิธีคิดคือเราต้องหาเป็นคู่ๆของมันก่อน ให้สังเกตอันนี้ก่อน สังเกตมันต้องใช้การสังเกต อันนี้คือว่าเป็นคู่ๆของมัน สังเกตเนี่ยอมยิ้ม อมยิ้มมีสามนะ ออ่างละกัน มีสาม ส่วนไอติม ไอติมเป็นไอละกัน ก็มีสาม แล้วเราจะหาว่าอมยิ้มอะไรเท่าไหร่ เอานี้ก่อน ยี่สิบสองบวกสิบสี่ เป็นสามสิบหกนะ และอันนี้อมยิ้มกับไอติมมันมีอย่างละสาม เราเอาสามสิบหกมาหารสาม ก็จะเป็นสิบสอง คือไอติมสามอันกับอมยิ้มสามอัน บวกกันจะได้สามสิบหกใช่ไหม แล้วเราก็มาหารสาม แสดงว่าไอติมหนึ่งอันกับอมยิ้มหนึ่งอันบวกกันก็จะได้เท่ากับสิบสอง แล้วเราจะหาว่าไอติมคือเท่าไหร่ อมยิ้มคืออะไร มาดู อันนี้บวกกัน อมยิ้มกับไอติมบวกกันเท่ากับสิบสองใช่ไหม ส่วนนี้มันเป็นสิบสี่ แสดงว่าอันนี้สิบสองแล้วใช่ไหม อันนี้สิบสองแล้ว ข้างหน้าสิบสองแล้ว แสดงว่าอมยิ้มที่เหลือ สิบสองบวกอะไรล่ะ ได้สิบสี่ ก็คือสอง แสดงว่าอมยิ้มเท่ากับสอง ใช่ไหม พอเรารู้ว่าอมยิ้มเท่ากับสอง เพราะฉะนั้นเราก็สิบสองมาลบสอง ก็จะเป็นสิบ เพราะฉะนั้นไอติมก็จะเท่ากับสิบ อันนี้ก็ easy ละ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ต่อไปเราก็ต้องมาหาอันนี้
มันยอดมาก
อันนี้คือสอง อันนี้คือสิบ สิบบวกสองเป็นสิบสอง และมันขาดอีกเท่าไหร่ถึงจะได้สิบแปด แล้วก็สิบแปดมาลบสิบสอง สิบแปดลบสิบสองเป็นเท่าไหร่ ก็จะเหลือหกนั่นเอง อ่ะ อันนี้เท่ากับหก อันนี้เท่ากับสอง เขาถามว่าไอ้ลูกชิ้นมั้ง แพงกว่าอมยิ้มกี่บาท หกลบสอง ก็จะเป็นสี่นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบสี่นั่นเองนะ อันนี้ข้อสิบเก้า
หน่วยการวัดความยาว สองคืบเท่ากับหนึ่งศอก สี่ศอกเท่ากับหนึ่งวา หนึ่งวาเท่ากับสองเมตร ถ้าแหยาวสิบสองศอก เรือยาวสี่วา รถบรรทุกยาวเจ็ดเมตร แล้วอะไรยาวที่สุด
เดี๋ยวค่อยมาอธิบายนะ แล้วเดี๋ยวให้เข้ามาอีกครั้งนะ เป็นอีกลิงก์หนึ่งนะ ข้อสิบเก้า อ่ะเราจะแปลเป็นเมตรละกัน เราจะแปลทุกอย่างให้เป็นเมตร อ่ะสี่ศอกเท่ากับหนึ่งวา เอาสิบสองหารสี่เป็นสามแสดงว่าสิบสองศอกเท่ากับสามวา หนึ่งวาเท่ากับสองเมตร เพราะฉะนั้นสามวาก็เท่ากับหกเมตร หก เมตร เรือยาวสี่วา สี่คูณสองเป็นแปดนี่แปดเมตร ส่วนรถบรรทุกยาวเจ็ดเมตรนะ แล้วอะไรยาวที่สุด ก็หกแปดเจ็ดอะไรยาวสุดล่ะ ก็แปด ก็คือแปดเมตร ก็ยาวสุด ซึ่งเขาถามว่าอะไรยาวสุด ก็คือไอ้ตรงแปดเมตรใช่ไหม ซึ่งแปดเมตรก็คือเรือ เพราะฉะนั้นข้อนี้คือตอบเรือยาว ต่อไป ข้อยี่สิบแสงงาม
มีเงินอยู่แปดบาท สามารถซื้อลูกชิ้นได้สิบไม้พอดีทราบว่าถ้าแสงงามต้องการซื้อลูกชิ้นยี่สิบห้าไม้ เขาจะต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท
ใครคิดได้ก็เปิดไมค์ตอบนะ อ่ะ เฉลยเลยละกันอย่างแรกเราเอาไปหารสองก่อน แปดหารสองเป็นสี่ สิบหารสองเป็นห้า แสดงว่าสี่บาทจะซื้อได้ห้าไม้ ถ้าเขาต้องการยี่สิบห้าไม้ เอายี่สิบห้าหารห้าเป็น ห้า ใช่ไหม ห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้า แสดงว่ายี่สิบห้าไม้ ถ้าเราจะได้ยี่สิบห้าไม้ ก็คือสี่บาทจะซื้อได้ห้าไม้ ถ้าต้องการยี่สิบห้าไม้ ก็คือคูณห้าไปอีก ห้าคูณห้าเป็นยี่สิบห้า อันนี้คือจำนวนไม้ ก็คือต้องคูณห้า ส่วนเงินก็ต้องเอาไปคูณห้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสี่คูณห้าก็จะได้เป็นยี่สิบนั่นเอง นะ ตอบยี่สิบ วันนี้ก็ถือว่าเฉลยข้อสิบเอ็ดถึงยี่สิบเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวครั้งหน้าเอาให้จบเลย ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ
Okay.
ขอถามก่อนว่าใครไม่เข้าใจอะไรข้อไหนไหม
เข้าใจครับ
โอเค งั้นสำหรับคนไหนที่แบบยังท่องสูตรคูณไม่แม่นนะ ก็อยากให้ไปฝึกทำต่อนะ ดีแล้วก็ทำดีต่อไป ก็ไปฝึกท่องสูตรคูณต่อนะ ส่วนสำหรับคนที่ยังไม่ได้ก็ให้พยายามนะ ฝึกนะ โอเค งั้นก็ขอให้น้องๆสู้ๆนะ ฝึกท่องสูตรคูณด้วย ก็ ขอจบนะ ขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย